การฝึกร่วมระหว่างหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะจังหวัดลพบุรีนะคะกับกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ค่ะโดยเน้นนะคะการใช้กลยุทธ์เคลื่อนที่ทางอากาศค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วยในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุค่ะไปติดตามการรายงานได้ค่ะ
ติดตามกับคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นภาพอยู่นี้ครับเป็นการฝึกร่วมระหว่างหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนะครับร่วมกับกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับเป็นการฝึกซ้อมภายในหน่วยเพื่อเป็นการเตรียมแผนเผชิญเหตุครับ ภาพจากสถานการณ์จำลองโดยการฝึกใช้ยุทธการเคลื่อนที่ทางอากาศจากเฮลิคอปเตอร์ของศูนย์การบินทางอากาศกองทัพบกพร้อมทหารชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าปฏิบัติการโจมตีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายพร้อมอาวุธประจำกายหลังเข้ายึดครองพื้นที่บริเวณเป้าหมาย ปฏิบัติการดังกล่าวเป็นหนึ่งในการฝึกร่วมของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีกับกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์โดยใช้พื้นที่บ้านมาบพิมานพัฒนาตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาในการฝึกโดยมีเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วยในการปฏิบัติการตามแผนเผชิญเหตุและเพื่อพัฒนาขีดความสามารถการปฏิบัติการของทางทหาร
ซึ่งการฝึกในครั้งนี้เนี่ยเป็นดำริของท่านผู้บัญชาการทหารบก ที่ต้องการให้หน่วยที่ปฏิบัติภารกิจในเรื่องนี้ นะครับก็คือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกับกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์เนี่ย ร่วมกับ หน่วยสนับสนุนอากาศยาน คือศูนย์การบินทหารบกนะครับหรือกองทัพอากาศเนี่ย ได้มาทำการฝึกร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับเรียนรู้หลักนิยมหลักปฏิบัติของกันและกันของแต่ละหน่วย เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อถึงเวลาที่ผู้บัญชามอบหมายภารกิจให้
โดยการเริ่มฝึกในครั้งนี้เน้นจำลองสถานการณ์เหมือนจริงโดยกำลังพลจากหน่วยกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ของศูนย์การบินทางอากาศกองทัพบกเตรียมความพร้อมเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการข้าศึกภายหลังได้รับสัญญาณจากกองกำลังพลของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นหน่วยส่วนหน้าเข้าทำการเปิดเส้นทางและทำลายสิ่งกีดขวางบริเวณเป้าหมายของข้าศึกก่อนโจมตีและยึดพื้นที่ข้าศึก ตลอด 10 วันของการฝึกนอกจากจะเป็นการฝึกเตรียมความพร้อมของหน่วยในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุแล้วทางหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีกับกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ยังมีการพัฒนาช่วยปรับปรุงศาลาประชาคมให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านมาบพิมานพัฒนาตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาก่อนจะปิดท้ายด้วยวงดนตรีของหมวดรณรงค์กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเพื่อให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสามัคคีที่นำความสุขคืนสู่ประเทศพงษ์พิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน